สวัสดีครับผมไวพจน์ ชาแนล สวัสดีตอนเช้าเช้าพี่น้อง กรีดยาง สวนวังซ้งพี่น้องมันนี่ ตั้งแต่ฝนตกพี่น้อง บ่ได้กรีด แต่ฝนตกห้ำพายุ บุ้งหนาแหล่เบิด หนาอ้ำหนามองเบิดพี่น้อง แท็กซี่ออกแห้งบอกไหลเร็วอยู่พี่น้อง ไหลใส่ได้อยู่ ถ้ากินได้หน่อยได้หลายไม่ได้กรีดถึงโพด ไม่ได้กรีดนานมากพี่น้อง ทิศกว่ามาทิศมา ไม่ได้นับจำไม่ได้ จกพี่น้องต้น ว่าสิขายแบบพอกระเทินพี่น้อง เอาอีกแล้วก่อน ว่าสิขายผมยังไม่ได้หลาย ติดตื่นจักมีดจักสองก่อน ถ้ามีดนี่คือกะมีดเดียว ถ้าบ่คือกะอีกมีดนึง อะไรส่งคืออยู่พี่น้อง ตั้งแต่พายุ เข้า พายุจามี่มากอะ บ่ได้มาไกลเลยพี่น้อง หน้ายางก็แข็งด้วยนะกระดาษมันเริ่มบ่ได้กรีดดูหลาย บ่ได้กระตุ้น ต้นน้อยก็ ออกแบบเอื่อยๆพี่น้องแต่ต้นใหญ่ไข่อยู่ น้ำก็เหม็นเหม็น <laughs> ยางเน่าพี่น้อง ยางเน่ายางเน่า ตอนเช้ามา ใส่เสื้อสองตัวสามตัวฮอตตอนนี้ ถอดทิ่มเลยเสื้อแขนสั้นตัวเดียวเลยพี่น้อง อากาศกลับไปกลับมายังบ่นิ่ง ยังบ่หนาวแท้ น้ำพอดีเหม็นเลยพี่น้องแช่น้ำอย่างแข็งอยู่แต่ว่า น้ำตี้น้ำฝน แช่หึงพด ที่จังเลาะเบิ่งพี่น้องว่ามันคือบ่ หรือสิได้มาซ้ำอีกจักมีดหนึ่ง แล้วเบิ่งอาการกะ ถ้ามันสิตึงๆครับ มันก็สิขายออกเลยพี่น้อง แสงเข้า แสงเข้าแสงเข้า น้ำพอดีเหม็นพี่น้อง ต้นเร็วก็เร็วอยู่พี่น้องอืม ต้นนี่ ไหลเร็วอยู่ เม็ดใหญ่ครับ หยดเม็ดใหญ่พร้อม ไหลเร็ว หยดเม็ดใหญ่อยู่เด้ เต็ม ท่านได้เต็มจำนี่ขายพี่น้องเลย กิดใช่ไหม อากาศหนาวๆ หนาวตอนขี่รถเนี่ยมาถึงสวนร้อน เร็วๆต้น จวดพี่น้อง ต้นบัวใหญ่เลยต้นพอดี แต่ไหลเร็วครับ เบิ่ง ต้นใหญ่ๆนี่ กระเทือนจกมาจกแล้ว จอดถ่ายไกลกดเลย <laughs> ต้นใหญ่ๆ ต้นน้อยก็เกือบเต็มเลยพี่น้อง ต้นน้อยๆก็เกือบเต็มโปะนะ อย่างส้นทางนี้บ่อยากออกนะ โอ้เดี๋ยวอยู่ เอาพี่น้องต้องไปเบิ้งน้ำยางน้ำกันจักหน่อยเนาะพี่น้อง เอาพี่น้อง สายเติบเลยพี่น้อง ใกล้เครื่องถ้วยแล้วพี่น้อง หน้าต่ำนะพี่น้องหน้าต่ำ ก็ได้อยู่พี่น้องมันบ่ได้กรีดเถิงมันกะ ที่ว่าออกอยู่พี่น้อง หน้าสูงกะ พอได้พี่น้อง ต่ำก็ได้เพราะหน้าสูงกะ หายังย่อยอยู่พี่น้อง หน้าต่ำหน้าสูงก็ได้พอได้อยู่ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ กดติดตามอันนี้ด้วยครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ